สวัสดีครับเพื่อนๆ เจอกันอีกแล้วนะครับกับทริปหมูหมูนะครับ ทริปนี้เราออกเดินทางอีกแล้วนะครับ เป็นทริปแคมป์ไปแคมป์แรกของปี สองห้าหกเจ็ด นะครับ ทริปนี้เราตั้งใจจะไปที่อุทยานแห่งชาติภูผาเหล็กนะครับ ก็ที่นี่เรายังไม่เคยไป เรายังไม่เคยไป เราคิดว่าจะไปกันมาตั้งนานแล้วล่ะ แล้วก็เป็นอุทยานแห่งเดียวที่เหลือในจังหวัดสกลนครที่เรายังไม่ได้ไปและเรายังไม่ได้ไปเอาสแตมป์นะครับ ลงในสมุดอุทยานของเรานะครับ วันนี้เราก็จะเดินทางกันไปเลย วันนี้คือวันที่ หก มกราคม สองห้าหกเจ็ด นะครับ ทริปนี้ทริปแรกของปี หกเจ็ด เลยนะครับ ไปกับเจ้านายสองคนนะครับ รอบนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปชมกันบรรยากาศที่นั่นจะเป็นยังไงครับ กับทริปหมูหมูทริปนี้ อุทยานแห่งชาติภูผาเหล็กจ้า ไปเลย
โอ้วิวทิวทัศน์ตรงไหน
นี่ตรงนี้
โอ้ตรงถ่ายรูปมา
ครับผมก็เดี๋ยวเราลงไปเคลียร์เรื่องค่าใช้จ่ายเรื่องอะไรก่อนนะครับ เดี๋ยวเอาคุณ
ให้ฉันลงไปนู่นเลยเหรอ
คุณนายลงมากับผมด้วย เพราะว่ามันไม่มีตังค์ตอนนี้
ไม่มีตังค์
เออ
แม่ฉันลงไปทำไม
เอาลงมาช่วยจ่ายตังค์ครับผม ครับ มากางเต็นท์ครับจองไว้ จองพื้นที่กางเต็นท์ไว้ด้วยจจจองผ่านเพจว่าจะเอาโซนนี้นะครับ อ๋อ วันนี้ไม่มีคนอยู่แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะชำระค่าบริการ อ๋อ ครับผม ต้องชำระค่าบริการเลยไหมครับ หรือ สองครับ
สองค่ะ
มีเต็นท์มาเองครับผม อ่า ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับที่ทำที่จุดที่ทำการของอุทยานนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราให้ อุ้ย ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเราให้เจ๊ไปชำระค่าบริการก่อนนะครับ กับเจ้าหน้าที่อุทยานตรงนี้ แล้วก็เดี๋ยวเรากางเต็นท์เสร็จเราค่อยนะครับ มาถ่ายบรรยากาศนะครับ ให้บริเวณนี้ให้ให้ชมกันกับที่อุทยานแห่งชาติภูผาเหล็กครับ เนี่ย เจ๊ก็มาชำระเงิน
ประมาณ
ปั๊มสมุดตรงนี้ได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
อ่าเดี๋ยวเราปั๊มพาสปอร์ตตรงนี้เลยนะครับ
หนึ่งร้อยสามสิบบาทค่ะ
ชำระค่าบริการเรียบร้อยแล้วนะครับนี่อ่าเดี๋ยวเราปั๊มสมุดนะครับของเรา
ค่ะเงินทอนสิบบาท
ครับโอเค เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวเราไปหาพื้นที่ก่อนว่าเราจะเอากางเต็นท์ลงตรงไหนนะครับ ไป เดี๋ยวไปชมกัน ไป ตรงนี้เป็นอัตราค่าบริการนะครับ ดูเอาเลยนะครับผมว่าเท่าไหร่ครับผม ตรงนี้บรรยากาศดีมากเลยครับ โอ้โห สุดยอดเลย
ถ้ามากางตรงนี้
โปรดใช้น้ำอย่างคุ้มค่าเพื่อรักษาระบบนิเวศธรรมชาติครับผม โซนนี้ก็จะเป็นโซนห้องน้ำของอุทยานนะครับผม เนี่ยฝั่งนี้ก็จะเป็นห้องน้ำผู้หญิงนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นห้องน้ำผู้ชายนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูในส่วนของห้องน้ำผู้ชาย เพราะว่าห้องน้ำผู้หญิงไม่กล้าเข้านะ อ่า เข้ามาก็จะเจอเนี่ยครับ นี่ จะเป็นบริเวณอ่างล้างหน้านะครับผม นี่มี อุปกรณ์ให้เรียบร้อยเลย อ่า สะอาดสะอ้านดีเลยนะครับผมก็เข้ามาตรงนี้ก็จะเป็นล็อกเป็นล็อกนี่ห้องน้ำผู้ชายนะครับ โถฉี่ นะ แล้วก็ห้องสำหรับ ถ่ายหนักนะครับผมก็จะเป็นชักโครกนะ บริเวณนี้ก็จะเป็นชักโครกนะครับผม นี่ครับโอ้นี่เป็นห้องน้ำเป็นชักโครกนะครับ มีที่ให้อาบน้ำ อย่างดีเลยสะอาดสะอ้านนะครับ สะดวกด้วยนะครับเนี่ยดูแล้วนะครับ อ่านะครับ เข้ามาก็ เข้ามาก็นี่ครับ เรียบร้อยดี ห้องน้ำผู้หญิง
โอเคมาก
ห้องน้ำผู้หญิงเป็นยังไงครับเจ๊ อ่าเจ๊บอกว่า ห้องน้ำผู้หญิงก็โอเคเลยนะครับโอ้ดีมากเลยนะครับที่นี่นะครับห้องน้ำสะอาดสะอ้านเลยสวยงามเดี๋ยวเราพาไปชมจุดอื่นๆของที่นี่กันนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะถ่ายครบไหมครับผม อ่าตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับผมก็จะเป็นลานกางเต็นท์และลานจอดเฮลิคอปเตอร์นะครับ ตรงนี้ก็มีป้ายห้ามส่งเสียงดังด้วยนะ ก็เข้ามาก็ต้องทำตามกฎกติกาของอุทยานด้วยนะครับผม นี่นะครับลานก็จะเป็นลานกว้างแบบนี้เลยนะครับผม บริเวณนี้ก็จะเป็นพื้นที่สำหรับกางเต็นท์นะบริเวณตรงนี้นะครับเอาไว้สำหรับกางเต็นท์เลยนะครับ อ๋อกว้างขวางก็เลยทีเดียวนะครับกว้างขวางเลยนะครับ เข้าท่าเลยนะครับพื้นที่แถวนี้นะครับแล้วก็สงบนะครับผม นี่ ครับผมในส่วนของมุมนี้ก็จะเป็นพื้นที่สำหรับประกอบอาหารร่วมนะครับอ่าถ้า เราจะประกอบอาหารนะครับที่ต้องใช้การ ก่อไฟปิ้งย่างที่ทำให้เกิดควันเราก็มาตรงนี้นะครับมีอุปกรณ์ให้มีซิงค์ล้างจานให้ นะครับผมนี่นะครับมีถ้วยจานนะครับมีอุปกรณ์ไว้สำหรับ ล้างทำความสะอาดได้เลยตรงนี้นะครับเราก็มาประกอบอาหารบริเวณนี้แล้วเราก็เอาไปนั่งรับประทาน มุมนี้ก็จะมีตู้เย็นตู้แช่นะครับผม สะดวกสบายครับผมที่นี่อืม เรามาครั้งแรกนะครับเนี่ย เรามาที่นี่ครั้งแรกเลยนะครับก็รู้สึกว่า สะดวกสบายแล้วก็บรรยากาศค่อนข้าง ร่มรื่นเลยนะครับกับทริปหมูหมูแฟมิลี่นะครับผม อ่านี่เป็นข้อห้ามนะครับข้อห้ามเมื่อเรามาเที่ยวอุทยานนะดูนะ ห้ามจุดไฟเผาป่าห้ามเก็บหาของป่าห้ามส่งเสียงดังห้ามล่าสัตว์และห้ามทิ้งขยะที่สำคัญเลยนะครับผมเพื่ออนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติไว้ให้เราชื่นชมต่อไปนะครับ ไปไปที่เต็นท์เรากันดีกว่าครับผม ก็จะได้เวลานะครับทานอาหารเย็น นะครับ คุณนายเจขอออเดิร์ฟก่อนนะครับ หอยแครงเลย อือหือ อือหือหอยแครงครับ หอยแครงนะครับหอยแครงไม่ใช่หอยหงายนะหอยแครงนะไม่ใช่หอยหงาย น้ำจิ้มรสเด็ดนะครับ อันนี้เป็นเมนูออเดิร์ฟก่อนนะยังไม่ลงลงของจริงนะครับผม อ่าเดี๋ยวเราเตรียมลวกปลาหมึกนะครับเรามีปลาหมึกนะครับเมนูเย็นนี้มีลวกปลาหมึกนะครับลูกชิ้น นะครับแล้วก็หอยแครงนะครับเนี่ยครับเป็นเมนูของเราเป็นเมนูง่ายๆนะครับสำหรับวันนี้นะครับแล้วก็มีเจนั่งเป็นประธานนะครับผม รอรับประทานนะครับ เสร็จแล้วครับ อาหารเย็นของเราสำหรับวันนี้นะครับผมนี่ ผักสดๆเลย น้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อยๆหอยแครงลวก ปลาหมึกลวกนะครับ ทานเท่านี้พอครับวันนี้นะครับ เราไม่ได้ทานอะไรเยอะเด้อกับทริปหมูหมูทริปนี้ที่ อุทยานแห่งชาติภูผาเหล็กนะจ๊ะ ชิมหนวดหมึกเล็กๆเลย หนวดหมึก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  อืม อืม ผักสดสักหน่อย อืมกินได้ครับ ไข่กระทะครับ ไข่กระทะไข่ ไข่กระทะไข่กระทะ อาหารเช้าเรามีเท่านี้นะครับ แล้วก็กาแฟ กาแฟวันนี้เราก็ กาแฟวันนี้เราก็ไม่ได้เอา กาแฟสดมาเนาะ เราลืมเอาหม้อมอคค่ามานะครับ เราเอ้ยหม้อโมก้า นะครับ เราลืมเอาหม้อต้มโมก้ามาก็เลยไม่ได้เอาเป็นกาแฟสดมาก็เป็นกาแฟสำเร็จรูปแล้วกันวันนี้ <laughs> เดี๋ยวมันจะสายไปกว่านี้นะครับผมก็เดี๋ยว เรานะ จะทานอาหารเช้าก่อนนะครับผมทานอาหารเช้าเสร็จแล้วก็เก็บเต็นท์เก็บอุปกรณ์แล้วก็จะเดินทางกลับบ้านกัน เดี๋ยวจะค่อยมาสรุปให้ฟังว่า ตั้งแต่เมื่อคืนนี้นะครับ บรรยากาศที่นี่เป็นอย่างไรที่อุทยานแห่งชาติภูผาเหล็กนะ เดี๋ยว ทานอาหารเช้ากันก่อนครับผม เดี๋ยวจะสรุปให้ฟังกันนะครับ กับทริปหมูหมูแฟมิลี่ทริปนี้มาสองตายายจ้า ครับผมก็โอเคครับเพื่อนๆครับกับทริปนี้นะครับทริป สองวันหนึ่งคืนนะครับกับอุทยานแห่งชาติภูผาเหล็ก นะครับผมก็เดี๋ยวสรุปบรรยากาศโดยรวมให้ฟังนะ ที่ ที่อุทยานแห่งชาติภูผาเหล็กเนี่ยนะครับก็บรรยากาศค่อนข้างร่มรื่นนะครับแล้วก็เงียบสงบนะครับพื้นที่ก็ จะอยู่ ในเขตอำเภอส่องดาวนะครับผมจังหวัดสกลนครนะครับบรรยากาศที่เราเข้ามาเนี่ยเป็นบรรยากาศที่ค่อนข้างร่มรื่นเลยนะครับสิ่งอำนวยความสะดวกก็ครบครันโดยเฉพาะห้องน้ำเลยนี่ไฮไลท์เลยของที่นี่นะครับห้องน้ำสะอาดมากยอมรับเลยนะครับแล้วก็มีเพียงพอให้บริการกับนักท่องเที่ยวทุกๆคนเลยนะครับสำหรับห้องน้ำเยี่ยมเลยนะครับอันนี้การันตีนะครับส่วนพื้นที่ในลานกางเต็นท์ส่วนของลานกางเต็นท์ก็จะมีอยู่สองจุดนะครับจุดที่เราอยู่ตรงนี้เขาเรียกว่าจุดลานชมดาวแล้วก็จุดมีอีกจุดหนึ่งนะครับข้างในเขาเรียกว่าจุดลานจอดเฮลิคอปเตอร์นะครับจุดนั้นก็จะค่อนข้าง กว้างขวางเลยทีเดียวนะครับ สามารถรองรับนักท่องเที่ยวได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับผม ซึ่งตรงลานชมดาวที่เราอยู่เนี่ยยามค่ำคืนเราก็จะมองเห็นบรรยากาศข้างหน้าที่เป็นในส่วนของตัวเมืองนะครับ จะมองเห็นแสงไฟถนนต่างๆนะครับ ก็สวยงามเป็นบรรยากาศที่ดีโอเคเลยนะครับในภาพรวมนะครับผมก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับผมขอขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมกันมาจนถึงช่วงนี้นะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็ขอโอกาสสวัสดีปีใหม่เพื่อนๆทุกๆคนเลยนะครับ ที่ติดตามรับชมช่องของเรามาโดยตลอดนะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะครับ มีสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรงนะครับ ไม่เจ็บไม่ไข้นะครับ ขอให้ทุกท่านนะครับ มีความร่ำรวยเจริญรุ่งเรืองทั้งในหน้าที่การงานการเงินนะครับ ความสุขของครอบครัวนะครับ ให้มีกับพวกท่านทุกๆคนที่ติดตามเรานะครับ ผมก็สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กันด้วยนะครับผมก็สำหรับทริปนี้นะครับ ก็จะเป็นทริปแรกและคลิปแรกของเราในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลย ถือเป็นคลิปแรกเลยนะครับ ก็เดี๋ยวฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับ ติดตามช่องของเรานะครับ กับทริปหมูหมูแฟมิลี่ซึ่งตอนนี้ ช่องของเราก็มีสมาชิกเพิ่มขึ้นแล้วนะครับ เพิ่มขึ้นแล้ว ตอนนี้เราไปทริปกันก็หลายๆทริปหลายๆคลิปเราก็จะไปเป็นคณะใหญ่ๆกันนะครับ หรือบางคลิปเราก็จะมีกันแค่สองตายายนี้นะครับ ผมก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วก็ทริปหน้าเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนนะครับ พาไปชมอะไร พาไปทำอะไร ก็ฝากติดตามรับชมกับทริปหมูหมูและทริปหมูหมูแฟมิลี่นะครับผมสำหรับทริปนี้โอเคบ๊ายบายครับ แล้วเจอกันครับผม สวัสดีปีใหม่ครับ